เอ้ย ตอนนี้ ฉันอยู่ที่อ๋อจำได้แล้ว ยินดีต้อนรับสู่ ep ที่ ห้า นะครับ เอ้ย เจ้าฮูกเมื่อไหร่นายจะออกมา อ๋อ อะอะไรนะ ฉันจะนอน โอเค เอ้ยตรงนั้นมีสงครามอยู่ก็อาจจะได้ยินเสียง การโจมตีแบบนี้ด้วย เป็นไงเสียง เสียงมันน่าอาจจะน่ารำคาญหน่อย อุ้ยเสียง
โอ้ไม่นะของฉันถล่ม
โอเค ไปก่อน มีเสียงคนตายแบบนี้ด้วย โอ้ย เสียงอย่างน่ากลัวนะ อุ้ย เสียงระเบิดหนักมากนะครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ตอนนี้นะครับ เรียกว่า อ่าผมว่าผมจะไปหาอะไรทำเมื่อกี้ผมวิ่งมาตรงไหนเนี่ยอ๋อ อืมเอ้ยนายไม่กลัวสงครามบ้างเหรอ
ฉันไม่กลัว
นายแอบอยู่ในพงหญ้า โอเค อืม ฉันว่าฉันจะต้อง ตื่นมาเราจะต้องไปอาบน้ำ อืม โอเค เอ่ออืมโอ้ย เออ อืม ระหว่างรอเขาฉันขอไปอาบน้ำโอเคอาบน้ำเสร็จแล้ว เป็น <laughs> การอาบน้ำที่เร็วมาก เพราะว่าฉันอะขี้เกียจแล้ว ฉันเริ่มเบื่อเบื่อสุดขีดแล้วเนี่ย บินชนกำแพงเลย นอนรอเขาดีกว่า เริ่มง่วงละ เฮ้ย
เรียกว่านี้
ตอนนี้เขาได้หลับไปแล้วเราก็จะทำการว่าไปให้เขาตื่นเลยก็แล้วกัน เฮ้ยนอนนานแล้วเนี่ย เฮ้ย ได้ อืม อืมอืม ตื่นละ ทำไมรู้สึกอารมณ์ดีจังเลยนอนไปโคตรนาน ฮ่าฮ่าวิ่ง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 โอ้ยชนหินโอ้ย จุ๊บจุ๊บจุ๊บ
หยุดวิ่งได้แล้ว
เออ เออ โอเค ขอโทษ โอ๊ย ชนไม้ โอ้ยฉันรู้สึกดีดขึ้นมากเลยแฮะฉันขอไปอาบน้ำตรงฝั่งนู้นหน่อยนะ ไปแล้ว โอเค อืม โอ้วิวตรงนี้ดีจังเลย ลงไปเลยตุ้ม ว่ายน้ำว่ายน้ำว่ายน้ำในนี้มีอะไรกินไหม ฉันเริ่มจะเบื่อกับไอ้พวกอาหารพวกนี้แหละฉันจะเข้าไปในเมืองดีไหมไม่เอาดีกว่า ในเมืองเขากำลังต่อสู้กันอยู่อาจจะไม่ work สักเท่าไหร่เอ๊ะฉันหยิบเบอร์รี่มา ไปเลย เฮ้ยแถวนี้มีหนอนนี่หว่า จับกินเลย จับกินอีก อุ้ยมีเสียงระเบิดตรงนั้นโอเคเหมือนว่าเขาจะเลิก จะหยุดยิงแล้วฮะ อืม เอ้ย จุบอืมอุ้ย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  โอเค เฮ้ย บินกลับฐานละอืม
เอ้ย ก็จะนอนเสร็จ
นอนเสร็จท่านเนี่ยเฮ้ย นายออกมาแล้ว
ไหน
ไง ไงนายเข้าเบอร์รี่ออกมาด้วย
โอเค
โอ้โหเสียงนายกินยาพารา บ้างไหม ให้ฉันเหรอโอเค
ไปแล้ว
นายไปแล้วเหรอฉันตามไปได้ด้วย
ได้สิ
โอเค อืม เออ บินสูงมากเลยฮะฉันไม่ใช่นกฮูกก็ดี ฉันบินได้ช้าแต่ไม่เป็นไร ฉันจะคอยตามนายไปอย่างห่างๆอย่างห่วงๆก็แล้วกัน ตรงนี้แหละอืม โอเค
ห้านาทีผ่านไป
หนึ่ง เหนื่อย
เหนื่อย
นายช่วยพาไปหาเพื่อนฉันหน่อยได้ไหม เอ้ยตามหาเขาอยู่น่ะ
ฉันเห็นเขาอยู่แถว
แถวไหน
นั่นน่ะไปผมเล่าว่า
อืม จริงเหรอ อ๋อนายอยู่นั่นนี่
ฉันไปแหละ
ไปด้วย
ผมจะต้องเดินทาง
โอ้ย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 
ยาวนาน
เอ้ยเกือบชนไม่นะเพื่อนโอ้ยตกมาแล้ว อืม นายอยู่ไหนเนี่ยมาเร็วมาเร็วมาเร็วไปกันเพื่อนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนายบินเร็วมาก
ฉันไปทางนั้น
เคเคทางนี้ใช่ไหม จะ มันจะจะ ได้เจ็ดนาทีเต็มเลย นะ ได้เจ็ดนาทีคือได้นะ ใกล้แล้วได้เจ็ดนาทีปุ๊บไปเลย
ลา